กราบเรียนผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร และคณะกรรมการการประเมิน ผม นาย Netirak สุรัตน์ธารา จะขอนำเสนอรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ดังนี้ รายวิชาที่รับผิดชอบ หนึ่ง วิชาวิทยาการคำนวณ สอง วิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งจัดสอนอยู่ในระดับชั้น ป สี่ ป ห้า และ ป หก รายงานผลการสอนออนไลน์ของนักเรียนชั้น ป สี่ จำนวน สอง ห้อง มีดังนี้ ผลการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในเรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล การประเมินความน่าเชื่อถือ การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและเหมาะสม การรวบรวม ประเมิน และนำเสนอข้อมูล การใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงาน สอง นักเรียนมีความรับผิดชอบในงานของตนเอง จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนชั้น ป สี่ทับหนึ่ง มีดังนี้ จากผลสำรวจทั้ง สิบสอง สัปดาห์ พบว่ามีนักเรียนชั้น ป สี่ทับหนึ่ง เข้าเรียน โดยคิดเป็นค่าเฉลี่ยทั้งหมด ห้าสิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนชั้น ป สี่ทับสอง พบว่ามีนักเรียนชั้น ป สี่ทับสอง เข้าเรียนโดยเฉลี่ยทั้งหมด หกสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รายงานผลการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียนชั้น ป ห้า จำนวน สอง ห้องมีดังนี้ ผลการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในเรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล การใช้เทคโนโลยีติดต่อสื่อสาร การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล การรวบรวม ประเมิน และนำเสนอข้อมูล การใช้ซอฟต์แวร์และบริการอินเทอร์เน็ต การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและเหมาะสม สอง นักเรียนมีความรับผิดชอบในงานของตนเอง จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนชั้น ป ห้าทับหนึ่ง พบว่า จากทั้ง สิบสอง สัปดาห์ มีนักเรียนเข้าเรียนโดยเฉลี่ยทั้งหมด หกสิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนชั้น ป ห้าทับสอง จากผลสำรวจทั้ง สิบสอง สัปดาห์ พบว่า มีนักเรียนชั้น ป ห้าทับสอง เข้าเรียนโดยเฉลี่ยทั้งหมด เจ็ดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ รายงานผลการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียนชั้น ป หก จำนวน สอง ห้องมีดังนี้ ผลการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในเรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย การเคารพสิทธิของผู้อื่น การแจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสม สอง นักเรียนมีความรับผิดชอบในงานของตนเอง จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนชั้นป หกทับหนึ่ง มีดังนี้ จากผลสำรวจทั้ง สิบสอง สัปดาห์พบว่ามีนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่ง เข้าเรียนโดยเฉลี่ยทั้งหมด หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนชั้นป หกทับสอง จากผลสำรวจพบว่ามีนักเรียนชั้นป หกทับสอง เข้าเรียนโดยเฉลี่ยทั้งหมด สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทคนิคและวิธีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์มีดังนี้ หนึ่ง จัดทำวิดีโอการสอน และจัดทำสื่อในรูปแบบภาพ สอง ให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับงาน ทั้งการแสดงความคิดเห็นและการทำแบบฝึกหัด สาม ใช้ตัวการ์ตูนหรือภาพตกแต่งที่มีสีสันเพื่อดึงดูดความสนใจ แอปพลิเคชันที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้มีดังนี้ YouTube Google Meet Facebook และ Microsoft PowerPoint ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง การส่งงานไม่ตรงตามเวลา เนื่องจากปัญหาด้านความไม่พร้อมของอุปกรณ์การเรียน สอง สื่อการสอนไม่กระตุ้นความสนใจของนักเรียนมากพอ แนวทางการแก้ไขปัญหามีดังนี้ หนึ่ง จัดทำคลิปวิดีโอหรือรูปภาพเพื่อเป็นสื่อการสอนให้นักเรียนสามารถเรียนย้อนหลังได้ สอง จัดทำสื่อที่มีสีสันและตัวการ์ตูนเพื่อดึงดูดความสนใจ สาม จัดทำสื่อ ซี ไอ เพื่อให้นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับการเรียน รูปภาพประกอบกิจกรรมการเรียนการสอนมีดังนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ